สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวอรสาหาแก้วค่ะเป็นเจ้าหน้าที่สุขาภิบาล4นะคะอยู่ที่เทศบาลตำบลสำนักขุนเณรค่ะมีผู้ป่วยมาฝากครรภ์ค่ะ
เจ๊คนนี้มาฝากท้องก็ต้องมีการตรวจกันละครับ
ฝากท้องใช่ไหมคะ ค่ะฝากท้องค่ะ โอเคค่ะงั้นเดี๋ยวขอตรวจภายในหน่อยนะคะ ไม่เอาค่ะไม่ตรวจอะ ทำไมอ่ะ อายอะ
ก็เข้าใจท้องแรกอะนะท้องสาวด้วยก็อายแล้วแกก็ท้องไปเรื่อยนะโดยไม่มีการตรวจใดๆเลยเพราะแกอายจนถึงวันคลอดล่ะครับ
คุณคะเดี๋ยวเข้าห้องคลอดแล้วให้หมอตรวจปากมดลูกหน่อยนะคะไม่ตรวจทำไมล่ะคะ
ยังจะอายอีกเอ้า หมอต้องตรวจหลายอย่างก่อนคลอดครับจะอายหาป้าแกสิลูกจะออกมาจะไม่ให้หมอดูได้ไงเล่า
น้ำคร่ำไหลแล้วค่ะก็ต้องให้หมอตรวจนะคะคุณทำไมอ่ะ
ยังอีก
อะไรมันออกมาแล้วค่ะคุณให้หมอตรวจเถอะนะคะ
อะไรมันออกมาแล้วนะเนี่ย อายหาพระแสงอะไร
ตรวจออกมาแล้วค่ะคุณ
ลูกเจ๊มาแล้ว เอ้าทีนี้ไม่อายเฮ้ยใจอะดิเจ๊ซะสุดกลางผู้กลางคนเลยแทนที่จะอายหมอคนเดียวอายคนทั้งยวงเลยทีนี้ผมเป็นลูกอะผมไม่ออกมาหรอกพอออกมาเป็นลูกของแม่แบบนี้ผมอายว่ะแต่ถ้าท้องอีกทีนะอยากคลอดอ้วกเอาก็ได้จะได้ไม่อาย
ท้องมา9 เดือนแล้วแต่ก็ไม่ยอมให้ตรวจมาคลอดไม่ยอมให้ตรวจแล้วให้หมอมาดูเขาก็มาขอตรวจอีกแต่คนไข้ก็ปฏิเสธเหมือนกันในวินาทีสุดท้ายเด็กจะคลอดเองอาย
ขอขอบคุณคุณอรสาหาแก้วเจ้าหน้าที่สุขาภิบาล 4 เทศบาลตำบลสำนักขุนเณรจังหวัดพิจิตรเจ้าของเรื่องอายยันคลอด
ค่ะชื่อศิริพันธ์หนุนงามนะคะเป็นเจ้าหน้าที่งานศูนย์นั่นเด็กสตรีคนพิการผู้สูงอายุสำนักงานเขตบางนาค่ะผู้สูงอายุคนแก่ที่เดินมาติดต่อ ขอลงทะเบียนผู้สูงอายุ
คุณลุงคนนี้มาลงทะเบียนขอเบี้ยผู้สูงอายุอยู่ครับ
เดี๋ยวลุงเซ็นชื่อตรงนี้นะคะ
เฮ้ยตายละเรื่องใหญ่แล้ว
เฮ้ยใหญ่อะไรแค่เซ็นชื่อ
ทำไมล่ะคะ
โอ้ข้าเขียนหนังสือไม่เป็น
โหไม่มีปัญหาค่ะ
อ๋อแค่นี้เองไม่เป็นไรมันมีวิธีเอ้าฟัง
ถ้าเขียนไม่เป็นเดี๋ยวใช้นิ้วมือปั๊มแทนเอาก็ได้ค่ะ
ใช้นิ้วมือปั๊ม
ค่ะ
โอ้โหเรื่องใหญ่กว่าอีก
เฮ้ยอะไรอีกอะไรจะใหญ่ได้อีกเล่า
ทำไมล่ะคะ
ก็ข้าเป็นโรคนะนิ้วก็เหลือแค่เนี้ย
เหลือแค่เนี้ย
โอ้ยกุดอุ้ยไม่กุดนะครับมีแค่ครึ่งเฮ้ยไม่เป็นไรยังเหลือตั้งครึ่งใช้ได้นะลุง
เหลือครึ่งเดียวอะ
ไม่เป็นไรค่ะ เหลือครึ่งเดียวก็ใช้ครึ่งเดียวก็ได้ค่ะ
อุ้ยปั๊มครึ่งเดียวเขาก็จ่ายค่าครึ่งเดียวสิ
ไม่เป็นไรค่ะ
เฮ้ยไม่ขนาดนั้นมั้ง
ไม่เป็นไรได้ยังไง ถ้าเขาจ่ายค่าครึ่งเดียวแล้วจะทำยังไงอ่ะ
ไม่เป็นไรจริงๆค่ะ
ถ้างั้นใช้ข้างซ้ายได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ ต้องข้างขวาค่ะ
แล้วนิ้วอื่นล่ะ
นิ้วอื่นก็ไม่ได้ค่ะ ต้องนิ้วโป้งข้างขวาเท่านั้นนะคะ
สรุปว่าต้องใช้นิ้วโป้งข้างขวาอย่างเดียว
ค่ะ อะไรอะลุง
ก็นี่ไงอ่ะนิ้วโป้งข้างขวา
ไม่ได้
ขวานี่เลยว้ายปลาหัวเท้าอะเอาหน้านิ้วโป้งขวาด้วยเต็มนิ้วด้วยใช้ได้นะคุณเจ้าหน้าที่ถึงจะเหม็นนิดๆก็ทนเอาว้ายไม่ได้
อันนี้มือโป้งขวาเนี่ยแกเป็นโรคชนิดหนึ่งคือโรคเรื้อรังแล้วก็จะกุดไปครึ่งหนึ่งไอ้นิ้วมันหายไปครึ่งนึงแล้วเงินลุงมันจะได้ครึ่งนึงหรือเปล่าแกก็เลยฟักไอ้นิ้วเท้านิ้วโป้งเท้าแกมาปั๊มให้เรา
ขอขอบคุณคุณสิริพันธ์หนุนงามเจ้าหน้าที่ศูนย์บริการด้านเด็กสตรีคนพิการผู้สูงอายุสำนักงานเขตบางนาเจ้าของเรื่องเอานิ้วเท้าขึ้นมาแทน
ตำรวจรักศักดิ์สุพรรณเภสัชผู้บังคับหมู่งานป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจนครบาลโชคชัยครับก็ได้รับแจ้งเหตุทะเลาะวิวาท
นายคนนี้มีเจ๊คนนี้เป็นเมียน้อยครับนี่มาหากันอยู่ครับกำลังหวานเชียว
เนี่ยพี่มาค้างกับหนูแบบเนี้ยเมียพี่ไม่ว่าหรอ
โอ้ยเมียพี่มันขี้เซา เดี๋ยวพอพี่กลับไปก็บอกว่ามากลับเตะหัวค่ำแล้ว มันนอนหลับไม่รู้เรื่อง
หรออุ๊ยพี่ฉลาดจังเลย
ชมนี้ต้องจัดไปหนึ่งที
แล้วคุณสามีก็ร่าเริงเซิ้งระบำกับคุณเมียน้อยจนเผลอหลับยาวไปจนเกือบเช้านะครับ เฮ้ยเช้าแล้วเช้าแล้ว
เช้าแล้วเช้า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 แล้วเช้าแล้ว เช้าเช้าแล้ว
รีบกลับรีบกลับถึงบ้านครับ เช็คสักนิดหลับ ทำเนียนทำเนียนทำเนียน
ชุดนอนชุดนอนชุด
ถอดชุดนอกเปลี่ยนชุดนอนเอาถอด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  ตายชักรีบจัดลืมถุงยางอนามัยติดมาจากเมียน้อยครับ
โอ้ย ตื่นแล้ว
เฮ้ยอย่าเพิ่งใส่ถอดไม่หมดถุงยางอนามัยยังคาอยู่เลยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เกินไปอันหนึ่งเฮ้ย นั่นนอนเสียบ กรนด้วยกรนมันเลยหลับนานแล้วว่างั้นแบบนี้ใครจะไปรู้ว่าเข้ามาเมื่อไหร่ถ้าตามแผนก็ไม่รู้แล้วครับแต่คราวเนี้ยมันจะได้ไหมมันมีเกินอยู่นะ
อ้าวพี่มาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
มาตั้งนานแล้วมาแต่หัวค่ำแล้ว
นั่นตามแผนเลย
แหมหนูนี่ขี้เซาเนาะไม่รู้เลยพี่กลับมาตอนไหนเนี่ย
อันนั้นเมียก็ขี้เล่นซะด้วย
อะไรเนี่ย
เจอแล้ววะไอ้ที่เกินมาเนี่ยเขาเจอแล้ววะผมว่า
ไปไหนมาเนี่ย
โอ้ยกลับมาแต่หัวค่ำแล้วไปไม่ได้ไปไหนเลยเนี่ย
ไม่ได้ไปไหนแล้วนี่อะไร
เฮ้ยเอาออกมาเลยถุงยางอนามัยทั้งอันเลยตายไหม
แค่นี้แหละ
ว้าว เร็ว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 
อะไร ไปแล้ว ไปไหน
ไปเถอะโอ้ยโอ้ยเอ้าโอ้ยตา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 ยว่าแต่แผนดีบทดีแสดงดีเสียแต่เกินครับเกินมาทั้งถุงเลยสรุปตาย
มันกลับดึกฉันก็นอนหลับแล้ว ฉันก็ไม่รู้พอดึกแล้วฉันก็หันไปกอดมัน กอดมันเสร็จเนี่ย คำไปคำมาก็ไปตรงนั้น กดว่าไปเจอถุงยางอนามัยฮะยังอยู่ตรงนั้นเลยจัดการตีซะลืมถอด ถุงยางอนามัยออกกลับมาถึงบ้านก็นอนไม่อาบน้ำเข้านอนบนเตียงกับเมียเลย
ขอขอบคุณดาบตำรวจรักศักดิ์สุพรรณเภสัชผู้บังคับหมู่งานป้องกันปราบปรามสน.โชคชัยเจ้าของเรื่องลืมถอดถุงยาง
สวัสดีครับผมพันตำรวจโทเอกภาพพุทธสมุทร สารวัตร ป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรลำปลายมาศ จังหวัดบุรีรัมย์นะครับสมัยที่ผมยังเป็น ร้อยตำรวจอยู่ที่สน.ทองหล่อนะครับ
คุณตำรวจอยู่ที่โรงพักเรื่องก็มา เฮ้ยผู้หญิงขอความช่วยเหลือเอาเร็วเร็วเร็วไปช่วยเร็วฉุกเฉินนะฉุกเฉิน
ครับคุณครับมีคนแจ้งเรื่องฉุกเฉินใช่ไหมครับ
ช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยเข้ามาเลยค่ะ
เร็วเร็วเร็วเขาร้องให้ช่วยอยู่นั่นเอาเร็วเข้าเร็ว
So what do you want me to say?
โอ้โห แม่เบี้ยเลยเฮ้ยเฮ้ยฉุกเฉินยังไงเนี่ยเจ๊ไอ้ลักษณะมีแผนว่าตกลงยังไงเนี่ย
ครับ
เมื่อยค่ะเมื่อยค่ะ
เอาแล้วแบบเนี้ยมีลักษณะเปล่าเปลี่ยวเดียวดายแบบฉุกเฉินขึ้นมาละสิคงเล่นคุณตำรวจคนนี้ไว้ตั้งแต่ตอนโบกรถที่ถนนสิ
แจ้งฉุกเฉินไปเนี่ย
เมื่อยค่ะ
แล้วจะให้ทำยังไงครับเนี่ย
โอ้โหดูท่า
อยากให้คุณตำรวจนวด ตำรวจเนี่ย
อยากให้นวดใช่ไหมคุณรู้ไหมว่าผมมากับใคร
มาใครไม่ทราบค่ะ
อาสา
โอ้โห มาเป็นฝูงเลย
เนี่ยมือนวดทั้งนั้น
รับมุกตำรวจซะด้วย
เอานวดให้เขาหน่อย
ว้ายตายแล้วดิฉันมีแรงค่ะ มีแรงไม่เมื่อยอะไรทั้งนั้นนะคะ ไม่มีเลยค่ะ ไม่เมื่อยอะไรทั้งนั้นโชว์ให้ดูเลยนะคะ
ก็ไหนบอกว่าไม่ไง
ไม่เมื่อยค่ะดิฉันแข็งแรงค่ะเห็นไหมเห็นไหมคะเนี่ย
นั่นแข็งแรงขึ้นมาเลย ถึงกับเล่นฮูลาฮูปโชว์ โอ้โหเจ๊แข็งแรงให้เต็มที่ ให้อาสาเขาเชื่อนะ ไม่งั้นอาสาเขาช่วยนะ แหมชมคำหนึ่งคุณตำรวจมุกนี้แจ๋วว่ะ
ปวดเมื่อยต้องการความช่วยเหลืออยากให้ตำรวจมานวดให้หน่อย คนอื่นนวดไม่ได้มันต้องตำรวจหรือทหารเท่านั้นเพราะตำรวจทหารเนี่ยแข็งแรง น้องกู้ภัยคนน้อง เดี๋ยวช่วยอยู่นวดให้หน่อยนะแล้วก็รับมุกเลยครับ
ขอขอบคุณพันตำรวจโทเอกภาคทูปสมุทรสารวัตรป้องกันปราบปรามสภ.ลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์เจ้าของเรื่องอยากให้ตำรวจนวด